ครอบครัววงกระจ่างไหว้ขอบคุณป้าอ้อยทั้งน้ำตา หลังหอบบาร์บีคิวมาให้ 500 ไม้มาช่วยงานตั้วศรัณยู บรรยากาศงานสวดพระอภิธรรมศพวันสุดท้ายของนักแสดงผู้กำกับชื่อดัง ตั้วศรัณยูวงษ์กระจ่างที่ถูกขนานนามว่าเป็นทั้งนักแสดงมากฝีมือ จนกลายเป็นตำนานของวงการบันเทิงไทย รวมไปถึงหลายคนยังยกย่องเป็นครูแห่งการแสดง รวมไปถึงนักแสดงรุ่นใหม่ยังนับถือเสมือนเป็นพ่ออีกคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ โดยล่าสุดนะคะ คุณป้าน้ำอ้อยกลั่นสกุลอายุ 57 ปี ที่หอบหลักฐานภาพถ่ายที่เคยไปร่วมรายการ เรื่องจริงไม่ใช่ฝันที่ตัวนั้นเคยทำหน้าที่เป็นพิธีกรเมื่อ 18 ปีก่อน เพื่อขอเข้าไปร่วมเคารพศพตัว เนื่องจากซาบซึ้งที่ตัวนั้นเคยให้ความช่วยเหลือในรายการ มอบเงินส่วนตัวและอุปกรณ์ทำมาหากินให้ จนทำให้ชีวิตดีขึ้น ไม่คิดฆ่าตัวตาย อย่างไรก็ตามนะคะ คุณป้าน้ำอ้อยกลั่นสกุลอายุ 57 ปีนั้นที่เคยออกมาเผยว่า ได้รับความช่วยเหลือจากตั้วศรัณยู เมื่อครั้ง 18 ปีก่อน ครั้งที่เคยไปร่วมรายการเรื่องจริงไม่ใช่ฝัน ที่ตัวนั้นเคยทำหน้าที่พิธีกร และได้มอบเงินส่วนตัวอุปกรณ์ทำมาหากินให้ จนทำให้ชีวิตดีขึ้นไม่ฆ่าตัวตายหมดหนี้หมดสิน และสามารถส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรี ได้เกียรตินิยม ในที่สุดนะคะวันนี้ป้าน้ำอ้อยนั้นก็ได้ทำตามความตั้งใจที่อยากจะตอบแทนตั้วศรัณยูค่ะ และได้เดินทางมาที่วัดอีกครั้งนะคะ พร้อมกับนำบาร์บีคิวมาช่วยงานอย่างที่เคยพูดไว้ค่ะจำนวน 500 ไม้นะคะ เรียกได้ว่างานนี้เจ้าตัวนั้นทำด้วยใจจริงๆเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังชวนเพื่อนบ้านมาช่วยกันย่างบาร์บีคิวเพื่อให้ทันเวลาในการแจกแขกนะคะ และสื่อมวลชนที่มาร่วมงานค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะต่างก็ชมว่ารสชาติอร่อยมากๆ ทั้งนี้ค่ะป้าน้ำอ้อยก็ได้ฝากให้คนนำบาร์บีคิวเข้าไปไหว้ตัวด้านในศาลา โดยเจ้าตัวก็เผยความรู้สึกภูมิใจที่ได้ตอบแทนตัวในวันนี้นะคะ โดยป้าน้ำอ้อยก็บอกว่าดีใจมากที่ได้มา แล้วก็อธิษฐานถึงคุณตัวว่าป้าน้ำอ้อยมาแล้วนะ เอาบาร์บีคิวที่คุณตัวชอบมาให้ด้วย ป้าไม่เคยลืมบุญคุณเลย ถ้าไม่มีคุณตัวก็ไม่มีป้าในวันนี้เลย ป้าซาบซึ้งใจมากๆ แล้วก็ตั้งใจว่าวันที่ครบ 100 วันคุณตัว ป้าจะเอาบาร์บีคิวมาร่วมด้วย 1,000 ไม้เลย ใจมันได้แล้วนะ ป้าก็อยากทำให้คุณตัวเขาให้ดีที่สุด ขอให้เขาได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี เพราะคุณตัวเขาเป็นคนดีมากค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้ป้าน้ำอ้อยก็ได้เจอกับเปิ้ลหัทยาและลูกๆทั้งสองคนค่ะ พร้อมกับนำบาร์บีคิวไปให้ถึงกับมือ ซึ่งระหว่างสนทนานะคะ ป้าน้ำอ้อยนั้นเสียงสะอื้นตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าทั้งดีใจที่ได้มีโอกาสขอบคุณภรรยาและลูกสาวของตัวด้วยตัวเองละค่ะ เรียกได้ว่าก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยนะคะ กับการสูญเสียครั้งนี้ แต่เชื่อว่า พี่ตั้วนั้นจะไปสู่ภพภูมิที่ดีแน่นอนค่ะ เพราะว่าพี่ตั้วนั้นเป็นคนดี แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ ทางเราก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งค่ะ หากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ